ได้ผ่านต้องเก็บบรรยากาศนะครับ ประตูสู่น่านทะเลหมอกโอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับ
มาดูของป่า
สอคนเดียวเนาะ กินยางพารากำกินน่านครับ
ตินเล้าห้องหมักม้อนไข่ข้าไปเจน้ำจะดิ้นมั้งก็
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาดอยภูลังกานะครับ เพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดน่านนะครับทักทายกันยังเจ้า
สวัสดีเจ้าวันนี้จะพาทุกคนนะคะ
ครับ
เดินทางไปด้วยกันเจ้าไปที่
ครับ
เราจะเริ่มต้นที่จังหวัดพะเยาแล้วก็ไปทะลุน่านเจ้าไปที่เส้นทางบนดอยแบบเพิ่นว่าถนนเส้นนี้คือดีแต่ว่าชันหน่อยนะไปที่นะ
ครับ โค้งชัน
โค้งชันแต่ชันแค่ไหนเราบอกฮู้เราบ่เคยมานะเจ้าเรามาเริ่มต้นที่นี่เนาะไปภูลังกากันเลย
ได้เลย ครับ ป่ะขับรถลุยดอยกันต่อครับ ครับก็จะเห็นผาช้างน้อยชัดเจนนะครับถนนเส้นนี้ ว้าว
กำลังเริ่มเดินทาง ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเจ้า
2 ชั่วโมงนะครับจุดหมายปลายทางของเรา
อยู่ที่ว่าจะไปที่อำเภอไหนนะพิมพ์เนาะ
ครับ
แต่เราขอขับไปดู สถานการณ์ก่อน ไปที่ต้องลงรถเจ้าแล้วก็หันหลังไปจะเห็น ผาช้างน้อยสวยมากไป
ได้เลย
ลงไปดู สวยจริง
ว้าวคุณยังสวยครับ
สวยก็ ฝั่งนี้นะคะ ที่เราแคมป์กันอยู่ฝั่งนู้นนะเป็นมุมโซนข้างล่างที่มองลงมาแล้วเห็นถนนนะพี่ทิพย์นะ
ครับ
โห
ว้าวนี่เส้นนี้เขาบอกว่าถ้าได้ผ่านต้องเก็บบรรยากาศนะครับสวยจริงๆ
เจ้าแต่ละจุดสวยแตกต่างกันบนห้องเป็นเส้นทาง slow life เนาะ
ครับ
เส้นทางโรแมนติกเอีย
โอเค
ช่วงปลายฝนนี่ก็จะเขียวสวยงามค่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตลอดเส้นทางให้รับชมเนาะพี่ทิพย์เนาะ
ครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง slow life จริงๆนะครับเพราะว่าตลอด การเดินทาง วิวสองข้างทางนี่คือแบบสวยมากเลยนะครับจากข้างล่างนู่นมาบนนี้ นะครับโอ้โห อากาศสดชื่นครับ ครับอีกจุดหนึ่งที่ขับรถผ่านมาเป็นไม่ได้ต้องลงมาถ่ายทำให้ได้รับชมนะครับ ประตูสู่น่านทะเลหมอกดอยจี1148โอ้โห วิวมุมกว้างสวยงามครับเขียวขจีเหลือเกิน โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับ หมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางหุบเขา โอ้โห เดี๋ยวถ้าได้ผ่านมาเส้นนี้ต้องมาเก็บบรรยากาศนะครับสดชื่นจริงๆ ครับขับมาสักพักหนึ่งก็มาแวะเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่านะมีจุด ของขายมินิมาร์ทเล็กๆ แต่ที่มาสะดุดตานั่นก็คือ วิวข้างหลังปั๊มนะครับสวยครับโอ้ ว้าว ไม่ธรรมดาเนี่ย เป็นวิวภูเขา แล้วก็มีทุ่งนาที่เริ่มเหลืองอร่ามนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเราก็เข้าสู่จังหวัดน่านแล้วนะครับ เส้นทางนี้ก็ค่อนข้างจะมีมนต์เสน่ห์น่าค้นหานะครับ ขับเลยมาก็มาเจอตลาดนัดคนไทยยิ้มได้บ้านน้ำพุนะครับ ตำบลผาต่ออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะ อ่ะเป็นไงง่วงนอนไหมคนนี้ยัง
ไป ให้ลาบขนาดเดินลงมาเดินเล่นก่อนเนาะ
มาสัมผัสบรรยากาศเนาะ
โอ้ มาดูของป่า
อ๋อสถานีกำกิน
โอ้ของป่าของพื้นบ้านสปะเนาะแม่เนาะกินข้าวเลยแม่เป็นยัง
บ้านน้ำพุ อะไรครับอะไรครับ
แอลพอก่อนเนอะ
<laughs> ไม่เอาพอกันเนอะ
อู้กล้วยป่ากล้วยหญิงก็
นี่กล้วยป่า
กล้วยหลวงนี่กล้วยอย่างแม่เนี่ย
นี่ก็ชมเจ้าก็ชม
กล้วยส้มโอ้ยเอาไปนึ่งกะ
กล้วยส้ม
ก็ชม
โอ้
กล้วยส้ม
คนเมืองเนาะแม่เนาะคนเมืองเนาะ
คนเมือง
โอ้มีทั่วไรเสือตัวท่าน ที่สำคัญตลอดทางเห็นเพื่อนปลูกบะแควนเนาะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องมะแขวนเนาะ
ใช่
เป็นส่วนผสมของพริกลาบเลยนะมะแขวน
มะกอกเอาไปตำน้ำพริก
บอกน้ำพริก
ครับ
แม่อย่างน่ะบก นอ
พวกหน่อไม้
นอไม่ไหลรอบสุดท้ายแล้วเนาะ
ไม่ไร
อ๋อน้องมาได้
สอบมากระเจ้า
เจ้าตัวเสาะมา
เสาะคนเดียวเนาะ
เจ้าคนเดียวนี่
ที่นี่เป็นปลูกยางพาราเนาะ
เจ้า
ครับนี่ เป็นอาชีพของคนที่นี่นะครับปลูกยาง ต้นพาราต้นยางพารานี่แล้วก็ กรีดยางเอาไปจำหน่ายนะครับโอ้ลื่นลื่น <laughs> ลื่น <laughs> ครับ โอ้ นี่กรีดยางพารา อ่ะเมื่อกี้ลื่นนิดหน่อย <laughs> ส้มโอ นะครับ
ฟักแก้วก็มีนั่นโอ้ฟักแก้วใหญ่
มีอะไรหวายหรือเปล่า
หวายก็มีนะเจ้า
ครับหวาย
ตอกก็มีเนอะนี่หาอย่างนะตอกหาคนทำยาก
ต่อคนเฒ่าคนแก่เอาไปใช้งานเนาะ มัดนั่นมัดนี่แล้วก็มีของแห้งต่างๆ
นี่สมุนไพรกะเจ้าแม่ สมุนไพรกะ
สมุนไพรเจ้า
โอ้เผือกเผือกเผือก
แม่มาซื้อบะเขือมีบะเขือก็อ่ะ <laughs> ครับ
นี่กะบวบ
บวบ
มักบวบ
ครับ
มักกอก
สาวก็มีสาว
โอ้กล้วยแตกกล้วยว่า
อยาก ลูกคิด
โอ้
อ๋อลูกชิด
ไอ้ยังก็
จ้า
ลูกชิด
มันเท่าว่าสาวนี่นะ
บ้านเป็นปลูกกะ
เจ้า
เต๋าลูกเต๋า
เอา
เต๋า
ไปทำของหวานเนี่ยเจ้า
แม่นเมืองน่านมันมีลูกเต๋าแกะอยากมันก็มันหันวิดีโออยู่อ่ะ
อ๋อ
โอ
ลูกเต๋านะ
้เอาไปใส่เป็นรวมมิตรได้เลยกะกินมาได้จางแล้วหวานนี่
ได้เลย เอาให้เชื่อมก็ได้ทำใส่ลูกมิตรก็ได้
อ๋อมันต้องเอาไปปรุงก่อนโอ้เสียดายเนาะ
ครับ
ต้ม
น่ากินนะ อันนี้น้ำบัตร
จิ้มก็ได้จิ้มก็ได้จ้ะ
ให้หันใน YouTube เปิดฮอนี่เด้อ
อ๋อ เจ้าเจ้า
นี่คุณแม่กินข้าวนี่
กินอย่างกันเอาไปซองพอหน่อยได้ก็
<laughs> ล้ำเลยเนาะครับนี่
แม่ว่าไปซองพอได้ปะ
ข้าวตอนข้าวตอน ครับข้าวตอน โอ้หลายอย่างเลยเนาะครับนี่
กระดอน เจ้าแล้ว
โอ้หลายอย่างนะครับ
ต้อง
บ่อายเนาะ
50 บาท
ถั่วมาถั่วมาถั่ว
50 บาท
ครับมาทัวร์เนาะ
เจ้า เจ้า ของแม่ของพ่อ แม่อุ้ย เนี่ย
ของบ้านๆริมทางก็แวะมาเดินมาดูกันได้นะครับมาอุดหนุนกันนะครับ วิถีบ้านๆนะครับ
ที่ต่อกับมั้ง
เขาเองซื้อตอกเหรอ
เอาไปเรื่องคนเท่า
อ๋อได้กี่บาทเลย
40ของเขาเนาะ
อ๋อ40 บาทจัดไป
กิโล
โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
บ้านเขาแอะเกิงเนี่ยก็หา40อ่ะ
โอ้อ่ะ
จ่ายตังใดคะ
พอดี คนเฒ่าคนแก่เอาไปใช้งานนะครับ
โอ้ไว้กัน
ตก
นะ
ครับ
ในซองพอคนเท่ากินข้าวก่อนนี่
อ่ะแอมมาซองดู
กินกะ
กินอย่างกันห้องนี่
น้ำพริกมะกอก
แคบหมู ว้าว
อ๋อ
อ๋อโซ่ไอ้ยังน่ะ
ครับ
ข้าวกำกินข้าวกำ
ข้าวกำ
แน่แน่
วัว
เม็ดมะโถ
ไอ้ยังน่ะดำๆมันน่ะ
อันนี้เม็ดมะโถที่เอาจำเนี่ยเอาลองกินลองกินอร่อย
ถั่วเนี่ย ตำหมด เม็ดถั่วนี่
อ๋อ
กินไหมกินมาเลย
นี่กะตัวนี้กะ
เจ้าเจ้า
ครับ
เริ่มฮ้อนอยู่อ่ะ
เจ้า
เนี่ย
<laughs> หลายอย่างเนาะ
เอาลองกินลองกิน
กำกินน่านเนาะครับ
ลองกินอร่อยเนอะ
ครับ
แม่สมาร์ทเนอร์
ต้องสมา
กำกินน่าน
เอาฮอนออกก่อน
<laughs>
แม่ว่าเป็นคนดี
โอ้
เอามาลองกินดิ
จำน้ำพริก
ครับ ไปแล้วไปแล้วเป็นยังครับ
จำหลายๆกินล้ำดีน้ำพริก
เอาหม้อเอาน้ำพริกมาพูดกัน
อันนี้เอานี่แม่เถอะไม่อุ้ยสอบลูก
<laughs> เอาลองดูลองดู
มาโทษ
รอ
อร่อย
เฮ้ย
เนาะ
กินตำมะโทนะ
กินกันนอ
กินเลยยังก็กินเลย
เอ๊ะมันไม่ได้ใส่สูงรสไหลเนาะ
ลำใบลำบอด ใส่บะกรอบกันนี่เจ้า
ใส่มะกอก
เนาะ
โอ้ยมาลำได้ว่ะ
เนี่ย
นี่นะครับ
เนอะน้ำพริกเป็นบะหมี่ผงชูรสไทยอันนี้น่ะจริงๆเมือง
อ๋อ
มอ
ชูรสก็เก็บพอเขา
อันนี้ อันนี้หันจ้ะ
ครับแม่นครับ
ขอบคุณจังนะคะ
กินเลย
กินกำเด้อ
กินลำลำเนอะแล้วก็ขายดิบขายดีนะครับขายครัว
เอาเลยกินเลย
ขอบใจอะไร
ขายดิบขายดีเนอะนะ
อะไรที่จิ้มจิ้มอันนี้ล้ำ
อ่ะ
ยังน่ะ
อันนี้สุดยอดเลยนี่
ตำมะทั่ว
อ่ะ
ตำมาดูบอก
ลำลำ
ชอบที่เนี่ย
ยังไงน่ะ
ชอบที่ว่าคนติดเอาคนกับคนเฒ่าคนแก่คนบ้านนอกคนเจ้า
อร่อยอร่อยกินกับข้าวกำ อร่อยมากเลยฝีมือแม่ดีขนาดเลยอ่ะ
เนอะคนเมืองนะ
อ่า
ท้องก็มีเนอะ
ลำครับลำหรือว่าเราหิวข้าว
คนลือคนเมืองน่ะ
<laughs> คุณแม่ใจดีนะครับ
ไปเอาไหนต่อเจ้า
จะไปยาวเลยค่ะ ไปตั้งนานปัว
ไปเรื่อยๆเนาะ
ปุ่นอีซุกปุ่น
ครับ
ห้วยโกน
ทั้งหวานทั้งส้มนี้จ้ะ
จิ้มมันหมอก็อันนี้นะ
อันนี้หมาโอหวานแล้วก็มาอีอมหวานอมเปรี้ยว
อ๋อ นี่ร้อนหวานไหมคะ
อันนี้หวานเลย
หมอ
เขาเนี่ยอุดหนุน
ส้มโอขอบคุณค่ะเอาโทษ
ส้มโอละครับ
ค่ะ
ในหลายอย่างเป็นแผลมะกอกน้ำตัว
โอ้
มันกอกกอกมันห้องมะกอกน้ำกะ
มะกอกใส่น้ำพริกก็ได้ตำส้มก็ได้จ้ะ
ครับ
ถ้าแกไข่รับในรถก็กินได้เลยไม่รับ
ร้านค้าชุมชนบ้านน้ำพุนะครับแวะกันได้อ่ะคุณแม่ใจดีมาก
อย่าเดินละอ้วงตื่นละนี่ อะไรเจ้า
เจ้าคงจะไหล
ค่ะ
ครับ
โอ้
ไปแอลม่วนม่วน
ลูกประโผนะ 40 30
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่เส้นทางเลี่ยงเมืองไปอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ทางเลี่ยงเมืองก็จะเจอกับทุ่งนาเป็น แปลงเกษตรของชาวบ้านนะครับขณะโน้นเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำนะ
ชาวบ้านทำเกษตรสองข้างทางที่ ข้างหน้าสะพาน อะไรเนาะอ่าน โอ้ชิวๆอ่ะ สะพานวังม่วงพัฒนาเจ้า
สะพานวังม่วงพัฒนา
โอ้โหดู ช่วงน้ำนักเหตุกระเซาะตะลิง
ซ้ายมือไปอำเภอปัว สวัสดีอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับตอนนี้เราก็จะพากันมาเดินตลาดท้องถิ่นนะครับ บ้านดอนแก้วบ้านซ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะตามป้ายเลยอ่ะ
เป็นตลาดบ้านๆยามเย็นเลยนะไปทิพย์นะ
ครับ
มาค่ะเดี๋ยวพาไปซื้อของกินตูนเสบียงก่อนเข้าที่พักนะไปทิพย์
ได้เลย ก็มาเยือนต่างถิ่นก็ต้องมาแวะนะครับตามวิถีชุมชน นั่นก็คือตลาดแห่งนี้อ่ะลองมาดูเนาะ หาของกินเข้าที่พักกัน
กาดแรงเนาะมีทุกวันเนาะ
อ๋อกาดบ้านซ่านนะ
มีทุกวันนะ
ปิ้งย่างนะหอมๆเลย โอ้ หอมหอมหอมเลยนะ
ช่วงประเด็นอ่ะ งานหอม
หอมหอมหอมนะครับ
มันมีคือลูกวานตอนเย็นไปที่
มีทุกวันตอนเย็น
ครับคือคักเลยเนาะ
บวบ มาแถวนี้ต้องได้กินบวบสดนะ
บวบสด
รักใคร
<laughs>
โอ้ทัวนี่มันได้กินเบิร์น โอ้
แอลกันเนอร์ครับ
จะขาดจะคาน
ครับ มาแอลกาบ้านซ่านเนาะ จังหวัดน่าน
จ้ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเนอะเดี๋ยวไปหาเนอะ
<laughs> ได้ไปหาได้ไปหา โอ้แม่ค้าอารมณ์ดี
โอ้นี่ ข้าวมันไก่น่ากินขนาดเนาะ
ข้าวมันไก่ ลองดูว่าจะซื้ออะไร
ตำมานูนห่านไปที่
ตุนกันเสบียงของเรา
มาที่นี่ต้องกินอย่างอาหารพื้นเมือง
จ้ะมี
เหมือนบ้านเฮานะก้าเหมือนเชียงใหม่นะก้า
จ้ะ
ใกล้เคียงกันเนาะใกล้เคียงกับเชียงใหม่เนาะ อ่ะก็น่านก็ถือว่าอยู่ในโซนภาคเหนืออยู่นะครับ
นี่อย่างข้าแม่
ปลาฟักจ้ะ
ปลาฟัก
จ้ะ
ปลาฟักวันนี้พี่คือตัวแฮะ
จ้ะ
น้ำพักโอ้
น้ำพัก
ของโบราณแต่เลยเนาะ
ของเมียงนี่ก็
นี่ผักกาดดอง
ส้มผักกาด อันนั้นน่ะน้ำนอ
น้ำนอ
อันปุ่นอัน
นอน้ำนอ
ขามป้อม
หามป้อมจ้ะ
ตู้ดู
ออกมานี่อะไรนะ
เดีย
ถูกพ่อถูกพ่อ
อินเดีย
บ้านที่ห้องอย่าง
ถูกพ่อ
ลูกท่อเซียนท้อ
จ้ะ จ้ะ
ติดเล้าห้องหมักม้อนไข่
พ่อเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
เบอร์เกอร์ก็มีนะ
ซื้ออะไรมากิน
โอ้ ขนมโคกโบราณ กำลังจอใส่ห้ามแห
ขนมครกครับ
ต้นหอมเนาะเจ้าที่จะใส่ทานที่หอมล้ำขนาดนี้ ที่กับมีพักมีกล้วยป่าปีกล้วยป่า
ปีกล้วยป่าเหรอ
ตรงนี้ถั่วนี่นักเนาะเจ้า
จ้ะ
แล้วห้องถั่วอย่างหา
ถั่วดำ
ถั่วดำเปิ่นเอาไปต้มแล้วกินเล่นก็ล้ำเนาะไปตามน้ำพริกก็ได้
ถั่วดำ
ตำน้ำพริก
ว้าว เผือก ของหวานแล้วนี่
บาทจ้า
โอ้
10 บาทจ้าหม้อแกงก็10 บาท
ดู10 บาท10 บาท
บาทเท่านั้นนะครับ
คนๆเลยกะทิ
มีอะไรนะขนมจ๊อกนะ
ขนมจ๊อกขนมเทียนเนาะ
เจ้าขนมเทียนจ้ะ
กินอย่างนี้หายำก็มีนะไปที่ไหน
ย้ำกะคือย้
ยำก็ล้ำกะ
โอ้นี่ยำก็น่ากินนะเนี่ย
โอ้ซื้อไปกินในกะยำมาม่าดิอ่ะ
ยำวุ้นเส้นก็น่ากินเนาะ
เนาะ กับอันนั้นเนาะมันช้าเนาะเดี๋ยวรอคิวรอคิว
ลองคิวก่อนโอ้น่าจะอร่อยนะต่อคิวยาวเลยอ่ะ
ยำคิวยาวเลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาลองดูครับ สั่งไว้เดี๋ยวมาเอาไหมโอ้นี่ปลาไหลปลาไหล
อะไร คล้ายๆการบ้านเฮาเจียงใหม่เนาะ
อยู่ในกะละมังนู่นนี่
ใกล้เคียงกัน
อ่ะนี่นี่นี่ของสดนี่
โอ้นี่ครับ ปลาไหลตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่หอยจำศีลเนาะ นี่หอยจำศีลหอยเป็นๆเนาะมันรับอยู่
นี่นะ
เจ้า ถ้าไปเจน้ำจะดิ้นมั้งเหรอ อ๋อ
แต่เลี้ยงไปมือได้ลูก
จำศีล ล้ำเหรอหอยบาดานี่ก็เนอะเนาะมันมีขี้ดินนะ แค่เม็ดน้อยเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ
แต่มันมีในว่ามันก็เนาะ เอ็นน้อยได้ก็มันจะคือ
เอานี่เอาจากในหูมาเลยเนาะ
เจ้า
ของหายากตอนแรกถ่ายวิดีโอไปที่บ้านเนี่ยมาซื้อมานะว่ะล้ำมาตายว่ะ
คนเฒ่าคนแก่บอกว่าลำ
หอยจำศีล
ครับครับ
ยังไงเจ้าป่อ
คนเชียงใหม่ไม่เอาน่านครับ
ไม่เอานานเนอะ นี่ยัง
ครับกำลังมานะครับ
กำลังมาได้2 คืน บักโก้บักโก้
อ๋อปะคอนี่
บักโก้ พ่อมกินเลยกะเจ้า ที่บ้านนะ
น้องเอออันนี้
ของเมืองบักโก้บ้านเฮากับมีนี่นี่ดองแล้วกะ นี่กินได้แม่แม่กินโชว์ดิ
อ๋อ
อ่า
แม่กินโชว์แหละ
กินได้เลยกับข้าวบายข้าวแต่เอาหมดเลยฮะอย่างน่ะ
โอ้แสดงว่า คนเฒ่าแก่ชอบกินนะครับ
ยังมาขายดีขนาด
ขายดีขนาดน่ะ
ของหายากเนาะ
โอ้โห
แป๊บเดียวหมดเลย
นั่นดิ
หันไปกำเดียวหมดแล้ว
<laughs>
คนเหมากำสองกำสาม
นะอร่อยเนาะครับ
แม่ขายนอ
น้องไรอ่ะ
ขายเป็ด
จ้าขายเป็ดก็ขาย
จะได้ไปได้แยกกินนะแม่นะ ขายเป็ดบ้านบ้านเลยเนาะ
จ้าเป็ดบ้าน
โอ้ไปเทียบนะขาดมันม่วนเนาะตรงนั้นฮะ ไปเขาต้องเดินทุกซอยไหนก็มาละ
ครับโอ้นู่นนู่นนู่นกบ
โอ้
กบตัวใหญ่ๆโอ้โห
ก็เป็น หนังฟอง
เอาไปทอดเองเนาะ
ที่เขาก็เนี่ยน้ำจิ้ม
รถด่วนรถด่วน
รถด่วนขบวนสุดท้าย
ครับ
พี่ก็จะเอาเนี่ยน้ำจิ้ม
เอาละครับ รถด่วนรถด่วน
แล้วอันนั้นแอปข้าวโพดไปที่ พอตะไดนะแม่
ห่อ10 บาทจ้า
ต่อ10 บาท
โอ้ก็นึกว่าแอปอันนั้นแอปป๋า แอปข้าวโพดหอมเอาอันหนึ่งอ่ะโอ้นี่ไปที่ของมากไปที่ว่ะ
แอปยัง โอ้
เอาอันหนึ่ง
จ้า
อ่ะกำลังอุดหนุน
ซื้อนะมันจะเอาฟรีนะ
จิ้มเลยจ้า จ้าจ้ามาเป็นยังจ้า
เป็นอย่างไอ้ล้อพาไปเลย
อุดหนุนอุดหนุน โอกาสมันคึกคักเนาะ
หวาน ถ้าบาลามันก็บ่ต้องซื้อ
ข้าวโพดข้นๆเอาเนี่ยนี่ไหม เอาถุง
การเป็นม่วนการเป็นม่วน
หอมมันอร่อย
ครับ
ใส่กะทิก่อน
จ้าใส่กะทิใส่เป้าอ่อนตัว
ถ้าบัถามนี่หมอหูนะนี่ว่าเป็นแอปข้าวโพดเนาะ
ตอนแรกนึกว่าห่อหมก
ห่อหมก
<laughs> ไม่ใช่เนาะ
แล้วข้าวโพดจ้ะ
ปุ่นอันนั้นห่อหมกอะของแท้
ห่อหมกของจริงนี่ห่อหมกนี่ห่อนึ่งไก่
ขอนึ่งไก่ค่ะ20 บาทจ้า
ห่อนึ่งไก่20 บาทเอง
ฮัลโหลลูก ครับ
ตอนนี้ยังได้
เจ้าได้ละ
ข้าวโพดไปละ ขายดีขายดีนะครับ
ค่ะ
นี่ก็ขยะเนาะเอาไปคั่วไปที่
มาตลาดต่างถิ่นก็จะตื่นเต้นเนาะแต่ของก็ใกล้เคียงกับทางเชียงใหม่นะครับ
ค่ะแคบหมู
ไม่แอลโซนปีน้องน่าน
รับอะไรดีจ๊ะ
ไส้อั่วก็น่ากินครับ
ไส้อั่วค่ะ แอมของอ๋อแอมหมูจะมีจืดมีเพชร
แอปอ๋อแบบไปที่
แอปออ ครับ
เอาไปทอกอ่ะอ๋อบืดอ่ะ
มีจืดมีเพชร
เราก็ได้ไหม
อ๋อไหนแม่เจ้า
ออได้ครับ
อันนี้จะเป็นตัวนี้จะจืดอ๋อเพชรอ๋อเพชรหมูจืดหมู
เอาเพชรอ๋อ <laughs> มีเพชรมีจืด
จ้ะ
อ๋อ
เพชรคือของคนใหญ่เขาเนาะแต่จืด
ครับ
พอจะได้คะ
จะเป็นของ10 บาทของเด็กของคนเฒ่า
10 บาท10 บาทไม่แพงครับ
เขาของละอ่อนแบบใส่พริกพริกใส่น้อยเดียว
อ่า
บาย
จ้าขอบคุณมากมาก
ไปกินอย่างละน้อย
จ้าจ้า
ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาไปกินยามแรงเนาะ
ซื้อข้าวนึ่งไปเลยข้าวนึ่งเหรออู้ในเฮ็ดเฟือง
<laughs> เห็ดเฟือง
เหมาะขนาดเนาะ ข้าวมันไก่ก็น่ากินนะไปทิพย์เนาะ
ครับ ไปเดินกันเนาะ
ไป
ไปเดินเลาะดูกันเรื่อยๆนั่นอะไรเอ่ย
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่
อ๋อขาหมูมันไก่นะครับ แล้วก็ ข้าวมันปิ้ง ครับ
อยากกินก็ข้าวขาหมู
อันไหนเอ่ย
ซื้อไปเบิร์ดอ่ะ
อันนี้อะไรลอดช่อง
ยำเตายำเตาพี่
อันนี้อะไรยำเตากะ
ยำเตา
นี่ยำเตา
อ๋อยำเตา
ที่มาเรียนไม่
ยำอ่องรอดก็ไม่ใช่กัน
ไม่
นะ
ยำเตาเจ้าแม่น้อ
ยำเตาอ๋อ
นี่มาทั่วเหลือง
ถั่วเหลืองต้ม มีแล้วเนาะถั่วเหลืองนี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
มันใจเด้อ10 บาท10 บาท
ผักสดสด เมล็ดไหมนะ
ข นมโบราณกันเจ้านี่
มันน้อยแค่10 บาทอันนั้นมัน
แพงเนาะ 10 บาท10
ขนมยังไงแม่
บาท
ขนมไส้มัน
เอาแต่เอาดาวก็10 บาท
ขนมไส้มัน
แม่กำลังกินนะ
<laughs> ล้ำเลยเนาะครับ ครับ
ขาหมูหมูลิ้นหมู
โอ้โห
ไก่ต้มน้ำปลา ค่ะ
น้ำปลาหมู
โอ้ย ความงามอ่ะ
โอ้มาเลยมาเลยค่ะ
โอ้เป็นอย่างคนงามนี่อย่าง
มาแล้วมาแล้วแวะมาแล้วอ่ะ
วันนี้ ข้าวต้มค่ะ
ใส่ข้าวต้มของออก
ข้าวต้ม แกข้าวต้มแถมมะพร้าวนะจ้า
อ๋อ
คนสวยนะจ้า วันนี้มี
<laughs>
ดู มีถั่วเหลืองตัวนะเจ้ามัด10 บาทเจ้า
เราคุณแม่พรีเซนต์ อ๋อ 10 บาท10 บาทไม่แพง
นี่ตาไหนน่ะ
10 บาทจ้า
มีไส้ถั่วดินก็
ถั่วกับมีกล้วยกับมีจ้ะ
ขอถั่วดินนะแม่
ถ้าว่ากล้วยสองตอก
อ๋อ
ถ้าถั่วตอกเดียว
ถั่วดินตอกเดียวหมดละกัดน
จ้าโอี่เคเอาสองมัดเลยเนาะ
เอามาเดียวมาเดียวแม่
เดี๋ยว
ไข่ดีไข่ดี
ครับขายดีขายดีเนอะ
เมืองน่านใจดีนะคนเมืองน่านนี่
ครับ
ไปทางไหนนี่ชอบปั่นชอบยื่นนะกัน
อ๋อ
ชอบแบ่งปันกันกิน
ครับ
ถ้ามีอย่างก็แบ่งกันไปไง
เจ้า
คนว่าป๋าตัวนึงเขาอยากจะได้ให้มันได้กินปีหนึ่ง
อ่ะ
ปีหนึ่ง เขาต้องยำเนาะแบ่งไปคนนั่นถ้วยคนนี้ถ้วยคนนี้ถ้วย
แบ่งกันกิน
มาถูกคนเขายำเขา
จ้า
เขาก็แบ่งเขา เขาก็แบ่ง ด้วย
กินกันหมดนึงเนาะ
จ้า
ขายดีขายดีคร
สวัสดีจ้า
ั บโอ้คุณแม่ใจดีขนาดนะ
จ้า
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
มีทุกอย่างมาน้อยก็10 บาท
ดอกของถูกๆ10 บาท10 บาทอ่ะ ไปไหนต่อเดินดูฝั่งนู้นครับ
ของกินสุกของกินซูนี่น่ากินนะนะแกงเทสนะไม่ได้
ครับ ของกินสุกเนาะ
ลาบก็มีเจ้า
หมู
30 บาทลาบไก่
โอ้
ข้าวสวย
น่าสนใจเนาะ
แกงแก้หอย นี่เหรอลาบนี่เหรอลาบหมูลาบควาย
ลาบหัว ลาบหมูลาบปลาลาบไก่มีทุกลาบ
อ๋อมีลาบ
โอ
เลย
งัว้เนาะ
มีทุกไก่มีทุกไก่มีทุกลาบ
ทุกลาบเลย
แบบคั่วก็มีนะเจ้า
ครับมีทั้งสุกทั้งดิบ หอมแดงหอมขาว ครับ
ของแปลกๆของปลา
<laughs> ของปลาเนาะ ครับ
ขายวันนี้40
ก็เป็นตลาดท้องถิ่นนะครับเราได้มาเยือนขอมาแวะสักนิดนึงอ่ะ อันแดงก็น่ากินเขียวหวาน คนนี้ยัง พะแนงนี่น่ากินไหม
เดี๋ยวสักคนนึง
อ๋อได้อ่ะคนนี้อยากกินข้าวนึ่งเบทิพย์อยากกินข้าวสวยนะ
เลงก่อนต้องให้มีอย่าง
ครับ
คะแนนกะ
หรือว่า
ข้าวหุงที่ไหน
พะแนงหรือว่าเขียวหวานดี ช่วยตัดสินใจหน่อยอันไหนน่ากิน
เดี๋ยวนี้มันรับ
ที่พะแนงก็ว่าแกงเฮ็ดเจ้า
แกงเผ็ด
แกงเฮ็ดอย่าไอ้ แกงเข้มข้นนี่เนาะเอาก็
กะทิขูดเอง
เอาอันถุงก็ได้
กินกับข้าวสวยเนาะ
ข้าวสวยมีขายตั้งได้ค่ะแม่ไม่มีข้าวสวยนะเบียร์ได้มาแกง
อ่ะ เดี๋ยวหาข้าวสวยแล้วกันเอาไว้กินยามแรงเนาะไป
นี่เหรอมีแกงข้าวนึ่งก้า
เดินต่อเดินต่อแคบหมู
ข้าวนึ่งข้าวเจ้าหนึ่งเลยก้า หมดแล้วค่ะ เอาที่ไหนข้าวหมู หมดเลยค่ะ
โอ้เข้าหมดแล้ว
ฮะได้กะไปหาข้าวก่อนได้ละของกินจุกจิกยามเย็น
เดินก่อนเดินก่อน ครับ
แต่เราหอบไปนี่นะจ๊ะ สั่งเขากันเจ้า อย่างของไป
ได้จ้า
ระวังฝาด
โลเดียว
เอา2 โล
คนนี้ยังแวะมาซื้อข้าวเหนียวก็เลยมาเจอหมูนึ่งนะครับ
โอ้โหข้าวเหนียวเป็นนึ่งหมู ใส่ใบเตยหอมๆเจ้า
นะ
รอข้าวนึ่งเด้อนี่อย่างก่อน
<laughs>
โอ้หมูนึ่งนะจ๊ะ
มี ยางอยู่บน
อ๋อเป็นย่าปุ่นแต่ข้าวเหนียวนี่ รอเป็นโป๊ทอดๆอ๋อ
ยางเอาไปใส่หนูแอน
อ๋อไม่เอาน่านครับ
อ๋อมาจากไหนคะนี่
มาจากเชียงใหม่
อุ้ยสุดยอดเลยข้าว
จ้า
ครับ
ร้อนๆข้าวร้อนๆมาอุดหนุนข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆ10
มาอุดหนุนข้าวร้อนๆที่น่านเลย
บาทเหรอคะ
ครับ
อันนี้ถือว่าคือเยอะนะเนี่ยร้านอื่น
โอ
มันต้องเรือมันต้องเรือเน
ยังน้อ้ยนะเนี่ย
เยอะสิ
อะ
ได้กินมาเสี่ยงครับได้กินมามดนะ
เขาเผื่อ เดี๋ยวดูก่อนว่าเยอะไหม
สกัด
ของน่านใจดีนะครับพ่อค้า
รอก่อนเดี๋ยวเสือเที่ยงเหลือ
ไม่เยอะเดี๋ยว
แม่ค้า
อ๋อแม่เดี๋ยวเสียดายกว่างนะ
อัธยาศัยดีสนุกสนาน ก็สีสันยามแรงก่อนเข้าที่พักนะครับ
ก็สอง
ขนาดอยู่ใกล้ตกไปแอลมาเมื่อเสาร์อาทิตย์แล้วนี่นะ
ค่ะ
พระอาทิตย์แกรับขอบฟ้าต้องมาหาที่พักกันแล้วนะครับแล้วก็มากันที่เพลินใจโฮมสเตย์นะครับ โอ้โหบรรยากาศก็ ลูกทุ่งนะครับเงียบสงบ
นี่ฝั่งข้างในค่ะบ้านห้องพักดีอยู่นะ
อ๋อนู่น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 ครับ
ข้างในสุด
ข้างในเลยนะครับ
นี่ เผื่อใครสนใจตามรอยนะคะ500 บาทเดี๋ยวไปดูห้องพักกันเนาะ
โอ้เป็นหลังๆเลยนะครับเนี่ย
นะจ๊ะ ค่ะพามาดูห้องพักวันนี้เนาะ ไปที่สะอาดสะอ้านห้อง 500 บาทนะคะ
อ่ะปิดห้องให้หน่อยครับ
มีตู้เย็นทีวีนี่ กาแฟเรียบร้อยไปดูห้องน้ำไป ที่นอนที่นอน
ตู้เย็นก็มี
เจ้า
ห้อง500 บาทถึงว่าโอเคเนาะ
ห้องน้ำโอ้โหน้ำอุ่นเรียบร้อยค่ะพี่ทิพย์ ที่นอนเสริมก็มีเด้อนอนได้3 คนเจ้า
แอร์พร้อม
ค่ะเพื่อใครมาตีปัวเนาะเสาะหาห้องพักราคาย่อมเยานะ มาเลยนะจ๊ะมีที่ทำอาหารตั้งข้างหลังตัวเอง
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะพักยกกันก่อนนะครับ
เจ้าพักยกก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
โอ้บรรยากาศยามแลง พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วนี่ข้างโฮมสเตย์ มีท้องทุ่งนานะครับ